สองงวดติดแล้วเนี่ยที่ให้นี่เนาะ
ครับนี่1 ธันวาครับ
นี่ก็ตัวเก่าเนาะเนี่ย
ครับนี่ก็1 ธันวาครับ
ไม่ได้เขียนมาใหม่ว่าไม่ใช่ว่าพอมันออกแล้วมาเขียนเนาะ
ครับ
ดูได้นี่
นี่ครับ ดูได้
ที่
ครับ
16
ครับ 16
มันก็ออก 61เนาะ
ครับ
สองตัวมันออก61ให้16มันก็ออก61ตรงๆเลยเนี่ย
ครับ
เอามาให้ดูว่า
ครับ
อาจารย์ยาให้สองงวดติดแล้ว
ครับ
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับขอนำท่านสู่ช่องร้อยซับน้ำโศกเลขเด็ดน้ำโศกเมื่อนี้แอดมาที่ศาลหลักกิโลตาจันตาเซยายเมเพื่อสิมาตามตัวเลขจากตายาหรืออาจารย์ยาแห่งหลักกิโลตาจันตาเซยายเม เพื่อสินำไปเสี่ยงโศกเสี่ยงทายงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ทราบข่าวว่างวดแล้ว เลขเพิ่นเข้า 1661 แต่แอดไว้ได้มาตามงอนนี่เลยมาตามต่อหาท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว FC เข้ามาแล้ว คนอะไรคนละแชร์เนาะคนอะไรคนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในการเฮ็ดงานต่อไป มาฮอดมาถึงศาลหลักกิโลตาจันตาเซยายมีแล้วก็ ไปพบไปพ้อกับตายาอาจารย์ยาว่าเพิ่นฝันตัวใดเพิ่นสิได้ให้เลขตัวใดเพื่อสิได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะไปเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ยาตายาแห่งหลักกิโล
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ ครับ
ตาจันตาเซยายมีเนาะ
ครับ
เป็นจังไดงวดที่แล้วทราบข่าวว่าอาจารย์ยา ให้6116เนาะ
ครับ
แต่แอดบ่อยมาตามแต่
ครับ
มีตัวเก่าให้เบิ่งอยู่เนาะ
มีครับมี
บ่แม่นเขียนขึ้นมาใหม่แบบเก่าๆเลยอ่ะ
ครับ บอ ครับตัวเก่า สติเก่าสติงวดก่อนก็มีครับ
มีสถิติให้เบิ่ง
ครับ
บ่แม่น พอออกแล้วเขียนขึ้นมาใหม่เนาะงวดที่แล้วมันค่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเวลามาก็บ่ค่อยได้มาบ่
บอ นั่ง ครับ
ไล่แหละงวดนี้เลยมาตามต่อแนวทางเลขฝันอาจารย์ยาเนาะ
ครับ
ว่าอาจารย์ยาเพิ่นฝันตัวใดเนี่ยเนาะ
ครับ
จังไดงวดที่แล้วอาจารย์ยาให้ตัวใดเนี่ยเนาะที่เขียนไว้สถิติอันเก่ามาให้เบิ่ง
ครับ นี่ตัวงวดก่อนนะครับเด้อ
งวดก่อนๆ
ก่อน งวดก่อนนี่ผมให้แล้วผมบ่มั่นใจ ฝันว่า ตาบ่ค่อยมั่นใจ ให้จุดเอาไม้เพิ่นว่า จุดใหม่ครับจุดธูปงวดก่อนครับนี่งวดก่อน งวดวันที่16พฤศจิกายนครับนี่
ครับ
ครับนี่ตาว่าไม่มั่นใจให้ผมจุดเอาใหม่
ครับ
ข้าวครับข้าว38238นะครับ
ครับงวดที่มันออก
นั่น ครับ ครั้งแรกนี่ครั้งแรกนั่นแล้ว นอนคืนวันที่ 15ครับ
ครับ
วันพระพอดีจุดตอนกลางคืนขอได้ จุดได้238
238
ครับ ได้แต่เลขให้ FC นะครับ อาจารย์ยาซื้อไม่ได้ครับ ซื้อแล้วมันจะเคลื่อน
อืม
อาจารย์ยาไม่กล้าซื้อกลัวเลขเคลื่อน
เพราะว่าคนให้หวยส่วนมากเขาไม่ให้ซื้อ
ครับ ครับ
ไม่อยากซื้อกลัวเลขเคลื่อนเดี๋ยว FC ไม่ได้เนาะ
ครับ ครับ
FC เห็นแล้วก็
นี่แหละ นี่ครับ
อืม
แล้ววันที่1 ธันวาครับ ไหน
วันที่หนึ่งข้างหน้า
ครับ1 ธันวา
สองงวดติดแล้วเนี่ยที่ให้นี่เนาะ
ครับนี่1 ธันวาครับ
นี่ก็ตัวเก่าเนาะเนี่ย
ครับนี่ก็1 ธันวาครับ
ไม่ได้เขียนมาใหม่ว่าไม่ใช่ว่าพอมันออกแล้วมาเขียนเนาะ
ครับ
ดูได้นี่
นี่ครับ ดูได้
ที่
ครับ
16
ครับ 16
มันก็ออก 61เนาะ
ครับ
สองตัวมันออก61ถ้าเรากลับมันก็ถ้ากลับมันถูกแล้วใครซื้
ครับ ครับ
อ หวยใครจะไม่กลับเนาะ
ครับ
มันให้16มันก็ออก61ตรงๆเลยเนี่ย
ครับ
เอามาให้ดูว่า
ครับ
อาจารย์ยาให้สองงวดติดแล้ว
ครับเลขที่ชอบ
อืม
เลขที่ชอบนะครับวันนี้ไม่ได้เอาความฝันเข้า
อืม อืม
ความฝันก็เข้าเหมือนกันครับ
ครับ
ผมว่างวดนี้ต้องฝันแบบนี้ต้องออก43ออกจริงๆ43แต่ผมไม่ได้เอาลงนะครับผมเอาเลขชอบลงดีกว่า 16 ครับ
ฝันแบบ ไม่ได้เขียนลง ครับ อืม แต่เลขฝันก็เข้าเนาะ
มาออกมาจริงๆออก43จริงๆ
ครับ
แต่งวดนี้ฝันแล้วเหมือนเดิม
วันนี้ฝันแล้ว
ครับเหมือนเดิมฝันเหมือนเดิม
ฝันเป็นคนเดิมมาบอก
แต่มันลดแต้มไม่ใช่
นะ ฝันแบบไหนเนาะ
ฝันเห็น ผมอยู่ไอ้สวนนั่น ป่าเพชรเอาควายไปล่ามข้างผมว่าโอ้วันเราทำอะไรป้า เอาควายมาผูกไว้นี่บ่
ครับ
เออเอามาผูกไว้นี่ แต่สาสวยว่าควายนี่ตีเป็น4 ครับตีเป็น4แล้วมัน3ตัวเป็น3
อืม ครับ
ครับ นี่แหละ ครับรอบนี้ก็ฝันเหมือนกันเหมือนเดิม นะครับแต่น้อยลดแต้มมานะครับ
อืม ครับ
ครับงวดนี้ฝันว่าจูงควายไปผูกตัวหนึ่ง
จูงควายไปผูก
ครับจูงควายผูกตัวหนึ่ง
อืม
ข้างทาง นะครับ FC คิดดูนะครับเป็นเลขอะไรนะครับ
แต่
เอาควายไปผูกข้างทาง
FC จะแปลตีเป็นเลขอะไรแต่ตายาตอนนี้อาจารย์ยาก็ตีไว้แล้ว
ครับ มันจะเหมือนผมไหมครับ
อยากให้ FC ตีดูเนาะจะเหมือนกับอาจารย์ยาตีหรือเปล่าเนาะ
ครับ แชร์เข้ามาดูสิครับเป็นเลขอะไร
อืม ครับ
นะครับ
คอมเมนต์เข้ามาเลยเนาะ
คอมเมนต์เข้ามาดูครับ
อืม
จะเป็นเลขอะไรเหมือนผมไหมครับ
อืม จะเป็นเหมือนกับที่ อาจารย์ยาตายาตีหรือเปล่าเนาะ
ครับ ครับ
มันจะตรงใจอะไรหรือเปล่า
เอาควายตัวหนึ่งไปผูกข้างทาง
ที่ จูงควายตัวหนึ่งไปผูกให้กินหญ้าอยู่ข้างทาง
ครับ
ตีเป็นเลขอะไรเนาะ
ควายตีเป็นเลขอะไรครับเป็นแบบไหน
แต่ภาษาสวยเขาตีเป็น4เนาะ
ครับเป็นสี
ตีเป็น4 แล้วตายาก็ตีมาเรียงเนาะนี่ตีเป็นตัวไหนเนี่ยเนาะ
ครับ ตีแล้ว ตีไว้แล้ว FC ตีเป็นเลขอะไรครับ
ตีเหมือนกันไหมเนาะ
ปล่อยเลยครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะ
เดี๋ยวจะบอกเลย
ให้ดูแล้วเนาะเหมือนกับคิดไว้หรือเปล่าเนาะ
ครับนี่ ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับ
นี่เนาะ
นี่นี่นี่ครับนี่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 ครับนี่
ที่แปลมาบ่ที่แปลจากความฝันตีมาจากความฝัน
ครับนี่แปลมาออกมาแล้วครับ ควายก็สี่
041 ครับ
ตัวหนึ่งเป็นหนึ่งครับนี่แหละ41นะครับ41
41 นี่
นี่แหละครับ
ที่แปลจากความฝัน
ความฝัน
041และ FC แปลเป็นตัวไหนเนาะคอมเมนต์มาด้วยเด้อ
ครับ ครับ
ถ้าใครคอมเมนต์ มาก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าตีเหมือนกันไหมเนาะ
ครับ
แล้วมีเลขอะไรบ้างเนาะอาจารย์ยา
นี่ มี729
729
041
ครับ
07
ครับ
เม็ดเดียว406
ครับนี่
ครับเม็ดเดียว406
แต่วงกลมให้คือชอบใช่ไหมอาจารย์ยา
ครับชอบ2ตัวครับนี่กับตัวนี้
ครับ
ครับนี่ตัวนี้06
ครับ
04 41
ครับ
ครับที่ชอบ
แล้ว 729มาแบบจากไหนเนาะ
เลขหลักกิโลครับหลักกิโล
อ๋อหลักกิโล 729
ครับ ครับจับให้ด้วย
ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ729
ครับ
07คือเลขหลักกิโลเนาะ
ครับ ครับ
เลขหลักกิโลเพราะหลักกิโลงวดที่แล้วก็ออกเนาะ16เนาะ
ครับ
เผื่อ FC ชอบเลขในหลักกิโลเนาะเลยนำมาฝากเนาะ
ครับ
นำมาฝากนำมาเป็นแนวทางให้ FC
นี่ จันยาเอาไว้สองใบนะครับนี่
อาจารย์ยาที่ได้
สนับสนุนรัฐบาล
สนับสนุนรัฐบาลไทย
ครับรัฐบาลไทย
406
ครับ
เม็ดเดียว วงกลมให้คือชอบ อัน 406อัน046คือเม็ดเดียว
041 เม็ดเดียว
วงกลมคือเลขชอบ
ครับ
แต่ก็ FC หาจับหาจองไว้เนาะ
ครับ
หาจับหาจองนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
ครับ
นำไปพิจารณาดู
วันที่ 15วันพระเดี๋ยวจะ จุดธูปขอกับตายายโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ครับโค้งสุดท้าย เหมือนนี่เหมือนตัวนี้
ครับ
เหมือนตัวนี้ครับนี่วันเหมือนวันพระเหมือนกัน
ครับ
ครับนี่ พระเหมือนกันวันที่30วันที่1หวยออกที่30
ครับวันที่30 โค้งสุดท้ายมาเอาเนาะ
ครับนี่ครับนี่
ครับครับ
เป็นโค้งสุดท้าย
ครับ
ครับโค้งสุดท้าย มั่นใจกว่า
มันใจกว่าแต่อันนี้ให้ไปเป็นแนวทางก่อนเนาะของ
ครับมั่นใจกว่า ครับ
ตัวเลขวันนี้เนาะ
ครับ
ให้ไปเป็นแนวทางนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายดูเนาะ
ครับนี่ จุดธูปขอโค้งสุดท้าย
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
ครับ
ก็
เอาไปควบกันดู ครับ
เอาไปดูถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเป็นแนวทางให้
ครับมันจะเข้ากันไหม
เป็นแนวทางให้ถ้าฝันความฝันของตายาถ้าแปลเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาเด้อดูย้อนหลังแล้วคอมเมนต์มาได้เนาะ
นี่ แต่ขอกับตายาย ตายายเอ้ยเดี๋ยวจะล้วงปิงปองขอให้เหมือน เลขที่จันยาขึ้นป้ายเด้อ ยกขึ้นมาจกไป2ลูก เข้าเป๊ะเลย ครับ41 ครับ
อ๋อ อันสีหนึ่งที่ร่วงปิงปองเหมือนกันเป๊ะเหมือนกับความฝันเป๊ะเลย
41เลย ครับ 41 เหมือนกันเป๊ะเลย ครับ 41เหมือนที่ชอบเลย
เลยเป็นเลขที่ชอบเลยเนาะวงกลมให้
บอกกับตายายได้
พอกับตายายได้
ครับ เหมือนเลขที่ความฝันเลย
นำมาฝาก FC เนาะ
งวดที่แล้วก็เข้าเลขกัน
เข้าเลขกัน
เข้าเลขกัน
16 เนาะ
ครับ 16
เพราะมีเขียนเก่าไม่ได้
ครับ
ออกแล้วเขียนใหม่ด้วยมีให้ดูเนาะอาจารย์ยอน
ครับมี
มีสถิติย้อนหลัง
ครับ
มีให้ดูย้อนหลังด้วย
แต่มัน เลื่อนหน่อยเนาะมันเขียนเลข
มันเปื้อนเนาะของเก่าเนาะ
วันนั้นเขียนเลข ช่วงหวยออก
ธรรมดา ของเก่ามันก็เปื้อนนั่นแหละ
ครับช่วงหวยออก
เราไม่ได้เขียนใหม่
ไม่มีกระดาษเขียนแล้วเอากระดาษนี่เขียนเลย ครับแล้วก็เปื้อนแล้วมองไม่ค่อยชัด
ครับ
ครับ
ในสุดท้ายนี้ก็นี่เนาะ
ครับนี่ครับ
สรุปตัวเลขอาจารย์ยา หลักกิโลตาจันตาเซยามีเนาะ16 ธันวาคม 2567 729 คือเลขตัวเลขในหลักกิโลเนาะ
ครับ
041 คือเลขฝัน
เลขฝัน
ที่อาจารย์ยาแปลให้เนาะ
ครับ
ถ้า FC แปลเป็นอะไรก็ที่ว่าฝันจูงวัวจูงควายไปผูกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็เป็น 041 07 ก็คือเลขหลักกิโล 406 เม็ดเดียวนำมาฝากกับ FC เนาะขอให้ FC นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย ขอให้ตาจันตาเซยายมีดลบันดาลให้ FC ทุกท่านโชคดีปังๆตลอดปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้เนาะ
ครับ
แอดร้อยทรัพย์นำโชคช่องร้อยทรัพย์นำโชคขอขอบคุณอาจารย์ยาที่มาให้แนวทางตัวเลขกับ FC ของร้อยทรัพย์สำหรับคลิปนี้แอดร้อยทรัพย์ขอบคุณอาจารย์ยาครับ สวัสดีครับ
ครับ